จากสถานการณ์อุทกภัยในภาคเหนือในปัจจุบัน ที่มีฝนตกหนักจากอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของประเทศ ก็ได้มีประชาชน ในพื้นที่ของลุ่มน้ำแม่กลอง สอบถามผ่านทางเพจของสำนักงานชลประทานที่ 13 ว่า ในพื้นที่จะส่งมีผลกระทบ กับในพื้นที่ของลุ่มน้ำแม่กลองหรือไม่ สำนักงานชลประทานที่ 13 ขอนำเรียนดังนี้นะครับ ว่า ปริมาณน้ำนะครับที่เกิดจากฝนตกหนักในภาคเหนือในปัจจุบัน จะไหลลงสู่แม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน และจะไหลรวมกันมาลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่ง ในส่วนของปริมาณน้ำส่วนนี้นะครับ ก็จะไม่ส่งผลกระทบกับในพื้นที่ของลุ่มน้ำแม่กลอง นะครับ ก็จึงขอ นำเรียนให้ประชาชนนะครับที่มีความเป็นห่วง ในประเด็นนี้นะครับได้รับทราบโดยทั่วกันครับ แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้ประชาชน ได้ติดตามสถานการณ์ จากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดครับ